อยู่เฮ้ยวิน
ฮะ อะไรอ่ะ เฮ้ย
นู้นอ่ะ
ใช่แสงอะไรแวบๆอ่ะเห็นไหมเฮ้ยเราไปดูกันไหม
เฮ้ยไปดูดิ
เจ้าเอเลี่ยนฉันขอชูชีพหน่อยนะ เย้ ชุดนอนมาแล้วฉันรักเอเลี่ยนที่สุดเลยขอจุ๊บหน่อย
โอ้โห
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ข้อควรปฏิบัติในการใช้สระว่ายน้ำข้อที่หนึ่ง
นะ
ต้องสวมชุดว่ายน้ำเท่านั้น
ไบจะไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำในห้องน้ำ
อ้าวเมื่อกี้เอาชุดว่ายน้ำมาเปล่า อ้าวเมื่อกี้ไม่ได้เอามา
เอาไงอะทีนี้อะ
เอ๊แต่พ่อแบงค์อ่ะมีชุดเก่าๆอยู่ในรถเราไปเอากันไหม
เอา
เราเอาชุดเก่าเล่นก็ได้
เอา เอาชุดเก่าเล่นกัน
เนาะ ชุดนี้เล่นไม่ได้หรอกไป อ่ะน้องไบร์ทเอาชุดว่ายน้ำกันชุดว่ายน้ำอยู่ท้ายรถ
ไปรถ
เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรนอนอยู่วะไบร์ทตัวอะไรอยู่ท้ายรถแล้ววะ
เหมือนเอเลี่ยน
ฮะ เอเลี่ยน จริงปะเนี่ย เฮ้ยเหมือนเอเลี่ยนจริงๆด้วยอ่ะเป็นของจริงหรือของปลอมอ่ะ
ปอมเนี่ยมันขยับไม่ได้
ของปลอมเหรอไหนไบร์ทลองปล่อยมือสิเฮ้ยยืนได้ด้วยเจ้าเอเลี่ยนตัวนี้ไบร์ทไบร์ทยาเดี๋ยวล้มนั่นไงเอเลี่ยนล้มแล้วงั้นเราเอาเอเลี่ยนไปให้แม่กิฟดูไหมว่าจะเล่นน้ำได้หรือเปล่าชุดว่ายน้ำไม่มีเราใส่ชุดเอเลี่ยนเล่นเลย โอเคไป
มันจะอุ้มมันไปเอง
อ่ะอุ้มไปเลย
โอ๊ย ตัวมันใหญ่มาก
<laughs> เราเจอเอเลี่ยนนะครับเพื่อนๆ โหขนอะไรกันมาเนี่ย แม่กิฟ
แม่
ไปเอาตัวอะไรมา
เอเลี่ยน
แล้วไปเอามาทำไมไหนบอกจะเอาชุดว่ายน้ำไง
มันอยู่ท้ายรถอะ
แล้วชุดว่ายน้ำล่ะ
ไม่เราไม่มี
ให้เอเลี่ยนเล่นไป
ให้เอเลี่ยนเล่นไปเราไม่ต้องเล่นหรอกโยนเอเลี่ยนลงน้ำเลย
แม่จับมือมาไปเบน
จับมือไว้ให้ดีๆ
วุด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 ลงไปเลยนะ
โอ้โห
เอามา
เอเลี่ยนลอยไปแล้วเพื่อน
แม่หนูอยากเล่นน้ำแล้วอ่ะ
เราจะเล่นยังไงชุดนี้เขาไม่ให้เล่น เอ้ยเล่นไม่ได้ชุดนี้มันไม่ใช่ชุดว่ายน้ำเขาไม่ให้ลงสระน้ำเขามีกฎระเบียบอยู่เฮ้ยวิน
ฮะ อะไรอ่ะ เฮ้ย
นู้นอ่ะ
ใช่แสงอะไรแวบๆอ่ะเห็นไหมเฮ้ยเราไปดูกันไหม
เฮ้ยไปดูดิ
อ้าวเลี้ยวมาดูสิอะไรอ่ะ เฮ้ย
แต่เอ๊ะ
เอเลี่ยนแน่ๆเลย จับขึ้นมาสิจับขึ้นมาจับขึ้นมาดูสิเมื่อกี้มันมีแสงแวบๆขึ้นมาพ่อแบงค์อ่ะเห็นแสงแวบๆลงมาจากท้องฟ้าเมื่อกี้แม่กิฟก็เห็นเฮ้ยเอเลี่ยนอาจจะมีพลังวิเศษนะเราลองขอกันไหม ขอเอเลี่ยนว่าขอชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ย
โอเค เอเลี่ยนขอชุด ให้ไปหน่อยได้ไหมเจ้าเอเลี่ยนขอชุดให้หนูหน่อยได้ไหม
เย
เย้
้
ขอบคุณนะเจ้าเอเลี่ยนขอบคุณมากมากเลยเจ้าเอเลี่ยน
ขอบคุณนะที่ทำให้เรามีชุดได้เล่นน้ำกันแล้วไปเปลี่ยนชุดกันเลยดีกว่าไป
ขอบคุณนะ
โอเค เสร็จแล้วไป
ไปเลยไปเลย อะ เอ๊ะ ไม่เราลืมชูชีพอ้าว ลืมชูชีพเราลืมชูชีพกลับไปให้เดิน
อ้าว เด็กๆว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า
ว่ายไม่เป็นกลัวตก
ถ้าอย่างนั้นหนูต้องมีชูชีพ ไปขอชูชีพไม่กิฟเลยไปส่วนไบร์ทมาจับมือพ่อได้
ไม่รู้กลัว
ฮะหนูก็กลัวเหรอน้ำระดับน้ำเนี่ยสูงประมาณหนึ่งเมตรถ้าเด็กที่ต่ำกว่านี้อันตรายเห็นไหมเขาขีดไว้เนี่ยห้ามเล่นแต่ไบร์ทสูงแล้วเล่นได้เออจับขอบไว้จับขอบ เป็นไง เป็นไง เอาขาถึงเปล่าเอาขาลงลูกเอาขาลง โอเค น้องไบร์ทเล่นแบบไม่มีชูชีพนะครับ อ่ะลองยืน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 ได้ไหม น้องไบร์ทหนูยืนได้ไหมลูก
แม่หนูยืนได้อะ
หนูยืนได้ใช่นี่แต่ว่ามีอีกป้ายหนึ่งมีอีกป้ายหนึ่งอยู่ตรงนี้ อันนี้เท่าไหร่ หนึ่งจุดสาม เมตร โห หนึ่งร้อยสามสิบเซนเด็กๆเด็กๆที่มีความสูงต่ำกว่าหนึ่งร้อยสามสิบเซนต้องใส่ชูชีพนะถ้าว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะเพราะว่าระดับน้ำมันจะตื้นแล้วก็ค่อยมาลึกสงสัยจะมีอีกระดับหนึ่งหรือเปล่าไบร์ทมาดูนี่
แม่มีระดับนึง
นี่มีอีกระดับหนึ่งจริงๆด้วย
ใช่
หนึ่งจุดหก เมตรก็คือหนึ่งร้อยหกสิบเซน ไบร์ทลองถือสิเดี๋ยวพ่อจะลงให้ดูว่ามันลึกแค่ไหน เกือบเลยอ่ะดู
พ่อเกือบจมเลย
ใช่ตรงนี้ลึกมาก ติดคอพ่อเลย
ใช่
งั้นเราไปหาชูชีพกันนะ
แปไปหาชูชีพกัน
ไปไป
แม่มีชูชีพไหมหนูขอชูชีพหน่อย
ไม่มี ไม่มีใครจะเตรียมมาล่ะ
งั้นไปขอเอเลี่ยนกัน
ฮะเราจะไปขอเอเลี่ยนเหรอเอเลี่ยนต้องมีให้เราแน่ๆเลย
ใช่
นี่ไงเจ้าเอเลี่ยนยืนอยู่ตรงนี้
ขอชูชีพหน่อย เจ้าเอเลี่ยนฉันขอชูชีพหน่อยนะ เย้ ขอบคุณนะเอเลี่ยนฉันรักเอเลี่ยนที่สุดเลยขอจุ๊บหน่อย
โอ้โหเอเลี่ยนให้ชุด ให้ชุดว่ายน้ำเราและเอเลี่ยนก็ให้เสื้อชูชีพแก่เรา เอเลี่ยนน่ารักมากเราชวนเอเลี่ยนไปเล่นน้ำกับเราไหมโห น้องไบร์ทจะพาเอเลี่ยนลงน้ำแล้วนะครับน้องบิงน้องไบร์ทต้องชอบแน่ๆเลย
หนูไม่เคยหนูไม่อยากลง
หนูเคยลงไหม
ไม่เป็นไรบิง
โอ้โห วันนี้เราโชคดีนะที่เราเจอเอเลี่ยนเราก็เลยได้ชุดว่ายน้ำแล้วเราก็ได้ชูชีพมาเล่นแถมเรายังมีเพื่อนด้วยเพื่อนของเราก็คือ
เอเลี่ยน
เอเลี่ยน เจ้าเอเลี่ยนสีส้มกลายเป็นเพื่อนของเราแล้วตอนนี้เราก็เล่นสระน้ำได้ทั่วทั้งสระเลยไม่ต้องกลัวจมแล้วเพราะว่าเรามีเสื้อชูชีพ
สำหรับคลิปนี้ช่องบิงบาย YouTube ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตาม
และกดกระดิ่ง
กระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้ด้วยนะคะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากน้องๆที่ยังว่ายน้ำไม่เก่งเวลาจะเล่นสระน้ำก็ต้องเล่นกับผู้ปกครองและก็ต้องมีเสื้อชูชีพด้วยนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน
อย่าลืมพ่อพูดกับบ๊ายบายบ๊ายบายเอเลี่ยนด้วย
บ๊ายบาย บ๊ายบายเอเลี่ยนด้วย
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะจากเอเลี่ยน โอเคน้องไบร์ทเรามาลองดำน้ำกัน อันนี้กี่นิ้ว สองนิ้ว อันนี้กี่นิ้ว สามนิ้ว อันนี้กี่นิ้ว ห้านิ้วเก่งมาก โอเคน้องบิงใส่แว่นดำน้ำแล้วเราลองดำกัน โอเคดำนานๆเลยลูก โอ้ดำน้ำนานมากหายใจได้เลย บิง เห็นกี่นิ้วลูกกี่นิ้ว สองนิ้วอันนี้กี่นิ้ว หนึ่งนิ้วเก่งมากหายใจออกไหมหายใจได้ด้วยอันนี้เป็นที่ดำน้ำแบบดูปะการังได้เลยนะ เราฝึกดำน้ำเลยที่เอเลี่ยนให้มา